สวัสดีค่ะ SP พรพร Family มาทำข้าวผัด น้ำพริกกะปิมาดูนะคะว่าใช้อะไรบ้าง ก็มีข้าวนะคะ ข้าวเหลือๆ น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีกุ้ง ก็จะมีไข่ แล้วก็ นี่ อันนี้เป็นผัก ไว้กินเคียงกับ ข้าวผัด แล้วก็ปรุงรสเล็กน้อยด้วยอันนี้ค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะเนาะ น้ำมันหน่อยเดียว ใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ คนให้ไข่ เขากระจายตัวแล้วก็เริ่มสุกนิดนึง นี่ไข่สุกประมาณนี้ เห็นนะคะ แล้วก็ เอาข้าวลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวเย็น ข้าวค้างคืน นี่คือผัดข้าวกับไข่ให้ ผสมกันดีก่อนนี่ให้เข้ากัน แล้วก็ให้ข้าวเย็นไม่เป็นก้อนก็คือ กดกดกดให้เขากระจาย เสร็จแล้วเรากุ้งลงไปค่ะ กุ้งเราใส่ทีหลังเพราะว่ากุ้งเราสุกอยู่แล้ว แค่เอามา ทำให้เขาร้อนอีกรอบนึง พอ ข้าวไข่แล้วก็กุ้งที่เราผัด พอเขาเข้ากันดีแล้วกุ้งร้อนแล้วไข่สุกแล้ว อันนี้ขั้นตอนนี้ขอพัก ไว้ก่อน นี่ค่ะเอาพักใส่ชามไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาผัด น้ำพริกกะปิกันค่ะ ก็น้ำพริกกะปิประมาณช้อนแบบนี้นะคะ ก็ ผัดน้ำพริกกะปิให้หอมก่อนเลย ข้าวที่เราผัดกับไข่ผัดกับกุ้งก็เอาลงไปค่ะ นี่ก็เราก็เอาลง เท่าปริมาณที่เราจะกินนะคะ ส่วนที่เหลืออันนี้เดี๋ยวเอาไว้ผัดอีกรอบนึง เพราะว่า SP พรพรทำหนึ่งชามเพื่อที่จะ กินคนเดียวค่ะ เรียบร้อยนี่ค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิใส่กุ้งใส่ไข่ เดี๋ยวมาชมเราจัดจานสวยๆกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ใส่กุ้งใส่ไข่ แล้วก็กินด้วยผัก ก็มี ผักที่ลวกกินกับน้ำพริกแล้วเรา เอามากินกับข้าวผัดน้ำพริกอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวผัดที่ได้ มากินกัน แล้วก็เพิ่มความแซ่บเดี๋ยวเราใส่น้ำพริก กันนิดหน่อย นี่ ข้าวที่ ผัดแล้วก็คลุก กับน้ำพริกกะปิไม่หมด เดี๋ยวเราเก็บใส่กระปุกรอให้ เขาคลายร้อนก่อน เดี๋ยวค่อยปิดฝาเข้าตู้เย็น นี่ มีกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ ขอบคุณน้องสาวผู้ใจดีนะคะ ที่ เอากุ้งมาให้ ก็เดี๋ยวจัดการข้าวในจานนี้ต่อ เพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ไว้พบกันคลิปใหม่คลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ